สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่ลมแทบจับหลังลูกสาวลืมล็อกห้องปกติล็อกไม่ให้เข้าเปิดประตูมาช็อกมากจากกรณีมีรายงานข่าวจากเว็บไซต์ต่างประเทศว่าคุณแม่ชาวจีนรายหนึ่งต้องพบเจอกับเหตุการณ์สุดช็อกหลังได้แอบเข้าห้องนอนลูกสาววัย ยี่สิบสาม ปีที่ปกติแล้วไม่ยอมให้ใครในบ้านเข้าจะล็อกประตูตลอดล่าสุดคุณแม่ของเธอได้บังเอิญเห็นว่าห้องลูกไม่ได้ล็อกเธอเลยแอบเปิดเข้าไปดูปรากฏว่าต้องเจอกับภาพสุดช็อกเมื่อเห็นสภาพในห้องของลูกสาวที่มีแต่ขยะเต็มห้องไปหมดกองท่วมหัวเป็นภูเขาจนแทบจะไม่มีที่เดินอยู่แล้วซึ่งในห้องนอนของลูกสาวเธอมีขยะเป็นจำนวนมหาศาลทั้งเศษถุงเสื้อผ้ามากมายรวมถึงของกินที่ไม่ได้ทิ้งก็เริ่มเน่าทำเอาคนเป็นแม่นั้นตกใจมากงานนี้แม่ได้ถ่ายรูปในห้องโพสต์ลงโซเชียลหลังจากภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไปทำเอาชาวเน็ตต่างตกตะลึงและเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากสร้างความสะพรึงให้หลายๆคนพร้อมกับเกิดคำถามทั้งโซเชียลว่าลูกสาวเธออยู่ไปได้อย่างไรท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ